ไอ้นัดที่สำคัญที่สุดคือเจอศรีลังกาเอาขึ้นโปรแกรมมา
นี่
ก็รู้อยู่แล้วแหละ
นัดเจอศรีลังกาเนี่ยสำคัญคือ
ครับครับ
สด
มันจะส่งผลต่อการเข้ารอบสิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือห้ามแพ้
อืม อืม
ถ้าแพ้เนี่ยมันจบ
จบเลย
อืม
เสมอก็เหนื่อยแล้วนะพูด
head to head เป็นรอง
เสมอก็เหนื่อย
ถึงเนี่ย
แต่เสมอเนี่ยมันจะเข้าทางเราพี่ซอ
นี่ไง
เออ
ถ้าเสมอเนี่ย
อ่า
ศรีลังกาจะแทบจะโดนตัดไปเลย
อ๋อตัดสินกาไป
เออ
เพราะว่าเสมอเราจะมี7 ละศรี
10
อืม
ลังกาเราจะมี10ศรีลังกามี
อ่า
7
7
7 และเติร์กเนี่ยถ้าเกิดมันชนะไต้หวันเนี่ยมันจะมีไปนู่นละ
ก็ห่าง 3 มันมี 12
12
12
อืม
เราก็ต้องไปตัดกับมัน
ซึ่งเราเจอเติร์กนะสุดท้ายเพราะฉะนั้นมันมีผลแพ้ชนะอยู่แล้วไง
อืม
ใช่
เสมอคะแนนก็จะเยอะกว่าศรีลังกาอยู่ดี
เราก็ตัดสินกาออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเจอศรีลังกาเนี่ย ห้ามแพ้ถ้าแพ้เนี่ยจบ
จบ
ถ้าแพ้จบเลย
อืมอืม
แพ้จบ
จบจบ
เพราะถ้าแพ้เติร์กเนี่ยมันจะมีเพิ่มและศรีลังกามันจะขยับมาเพิ่มและศรีลังกาสุดท้ายมันเจอไต้หวันไง
แล้วโอ้โหแล้วเดี๋ยว
อืม
เนี่ยนัดเราเจอศรีลังกาใช่ไหมเติร์กแม่งเสมอไต้หวันโอ้โหเรียบร้อยเลย
เสมอไหมมีโอกาสเสมอไหม
มันไม่ได้ไต้หวันน่ะ
ไม่ได้หรอกอืม <laughs> ไม่ได้หรอก
เป็นไปได้ฟุตบอลพี่เชื่อผม
ไม่ได้ เหรอ
อืม
มันเป็นไปได้แต่ก็หวังไว้อย่างนั้นแหละ
นัด
<laughs>
<laughs> ไม่เราเอาของเราก่อน
เราของเรา
อืม
เอาของเราก่อน
คือตอนนี้ไม่ต้องไปดูใครคนอื่นทั้งสิ้น
ใช่ใช่
ครับ
เพราะทั้งหมดทั้งมวลเราสร้างขึ้นมาเองหลังจากที่เราไปแพ้เติร์ก
ใช่ ใช่
จากนั้นเราไปแก้ข้อนี้ข้อที่เราเขียนผิดอะเขียน
เพราะยังไงเราก็ต้องชนะเติร์กในเกมสุดท้ายอยู่ดี
ถูกถูก
ถูกต้องคือไม่ว่าจะชนะหรือเสมอศรีลังกา
เออ ก็ต้องชนะเติร์ก
นัดสุดท้ายยังไงก็ต้องชนะเติร์กเพราะมันตัดกับเติร์กโดยตรง
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเจอศรีลังกาอย่างแรกเลยคือห้ามแพ้
เออ
ถูก
ถ้าเสมอได้เนี่ย
อ่า
อืม
มันก็ยังไปต่อได้เพราะว่านัดสุดท้ายเจอเติร์กเราชนะคะแนนเราก็เหนือกว่า
อืม ก็เดี๋ยว
ครับอืมอืมอืม
อ่าใช่
พี่ว่าฮัสซันจะไปในรูปแบบไหนพี่พุก ในมุมมองพี่
โอ้ถามตอนนี้ตอบยากผมบอกอ่ะเอาคุยกับตรงๆกันนะอ่ะขออยู่ยืนอิงข้างแฟนบอลบ้างก็ได้
อ่า อ่า
อ่ะตอนนี้ฮัดสันก็ต้องเกิดอาการกังวลอยู่บ้างแล้วล่ะในสิ่งที่เขาต้องตามไปคุยกับทีมงานว่าจะแก้1
เออ
2 3 4 5ถูกป่ะเพราะแน่นอนว่าเขาก็ต้องรู้กระแสแล้วว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นอะไร
อืม
ครับผม
อืม
พอรู้กระแสเสร็จอ้าวแล้วรู้ปัญหาด้วยนะว่า
อืม
อืม
ปัญหาคืออะไรสุภชัยเจ็บ
ครับ
ใครเป็นตัว standby ที่จะถูกเรียกเข้ามาไหมผมไม่แน่ใจเรื่องกฎข้อนี้หรือจะเรียกใครได้
อืม
น่าจะได้อยู่พี่
ตำแหน่งปัญหาเรื่องเกมรับมีปัญหาแก้ยังไง
อืม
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 ตอนนี้เอาง่ายๆคือฮัดสันยังนั่งในใจแฟนบอลไม่ได้
อืม
อืม
เอาอย่างนี้ละกัน
อืมอืม
ในเมื่อฮัดสันยังนั่งในใจแฟนบอลไม่ได้ชนะก็ยังไม่พอสำหรับการนั่งในใจแฟนบอล
อืม
ครับ
นัดหน้า
อืม
ต้องทำให้ได้
ต้องทำงานหนักถึงทำให้ได้
ใช่ถ้าเกิดชนะได้บุกไปชนะศรีลังกาได้โอกาสเข้ารอบอยู่ในมือเนี่ย
ใช่ เออ
ครับ
ผมว่าฮัสสันจะได้กำลังใจเยอะขึ้น
นัดสุดท้ายเจอเติร์กโอ้โหที่สนามแตก
แต่
สนามแตกนะ
ครับ